เวลาเพื่อนๆขับรถอยู่บนท้องถนนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ที่จะไม่ได้เจอพี่ใหญ่หรือพี่รถบรรทุก
ก็
เดี๋ยวคลิปนี้มีนาจะมาบอกวิธีขับรถอยู่ใกล้รถบรรทุกยังไงให้ปลอดภัยแค่
มี
3 วิธีง่ายๆ มาดูกันค่ะ ข้อ1นะคะ หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในจุดอับสายตาหรือจุดบอดของรถบรรทุก ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 4 จุดค่ะ จุดที่ 1 ทางด้านหน้าของรถบรรทุกค่ะ จุดที่ 2 ทางด้านขวาของรถบรรทุก จุดที่ 3 ทางด้านหลังของรถบรรทุก และจุดที่ 4 ทางด้านซ้ายของรถบรรทุกค่ะเนื่องจากพี่คนขับรถบรรทุกนะคะ
ค่ะ
จะนั่งอยู่ที่สูง และบรรทุกของมาเยอะค่ะ อาจจะเป็นจุดบอดทำให้มองไม่เห็นและเป็นอันตรายได้ค่ะข้อ
ค่ะ
2 ไม่ควรขับขี่คู่มากับรถบรรทุกค่ะ เพราะถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินให้หักหลบกระทันหันในระหว่างทางจะทำให้ส่วนพ่วงของรถบรรทุกส่ายไปส่ายมาอาจเสียหลักมาฟาดรถของเราได้ค่ะ ข้อ 3 ไม่ขับขี่ปาดหน้าหรือแซงกระชั้นชิดรถบรรทุกค่ะ เพราะอาจทำให้รถบรรทุกที่กำลังบรรทุกน้ำหนักมาปริมาณมากกำลังวิ่งอยู่เบรกไม่ได้หมดนี้ก็เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้เราสามารถขับใกล้รถบรรทุกได้อย่างปลอดภัย
ทั้งค่ะ
และเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบั